ดีครับ FCT รับั่วประเทศสวัสดีครับพอแม่พี่น้องป้องไปสุทุกคนและสบายดีครับพอแม่พี่น้องทั้งสปปล,ปลาวทุกทุกคนนะครับมาพบมาพอกันนะครับกับผมก่อนกลสินมาเจอกันวันนี้เป็นวันพุทธที่23ตุลาคมนะครับที่เิดนะครับออกกกอนพระลังเลขนำโชคนะครับมาพบมาเจอกันวันนี้ มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับนะจะได้ดูนะครับนะสำหรับหวยชุดเต็มนะครับหวยบีฟ้าพารวยนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัดช่วยพิมพ์หนึ่งะครับภาพเดิเสียงขาดหายพิมพ์ศูนย์นะครับ,นนรบวันนี้มาประมาณ เที่ยงกว่านะครับติดธุระอยู่นะครับมาคนแรกก็อ่ะสวัสดีครับคุณแมนนะครับถ่ายอยู่ครับคุณกัลยานะครับคุณเดียงสมค,งคุณทองคุณทองคุณกฤชกรนะครับคุณอ,อรัตไทยอยู่กทรมอคุณทองฝนตกทั้งคืนจากาท่านเมือนะ่อปอฝนนะสรุปแล้วะนะครับคงไม่มีใครไม่ชัดเจนเนาะน่าจะหมดหน้าฝนแล้วมังนะ้งเนาะทุกคนนะนะครับ เอา้เอาข้าวใชแล้วเนาะท้าวความนิดหนึ่งนะรถมาส่งซีแพ็กอยู่นะครับเพิ่งเพิ่งจะเสร็จเาพักทานข้าวก็พักเที่ยงก็เรีบมาไล์ให้นะครับไม่มีคนเอานี้บ่าเนะเาะทุกคนพิมพ์เอาเด้อจะบอกทางปากพังวาจานี้แหละนะเพราะว่าลงเพิ่งลงในห้องแนวทางให้นะครับลงในห้องไลนะ อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกๆคนเด้อที่ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับในงานสมทบทุนสร้างสาราการประเรียนนะครับในการกระถินที่จะถึงนี้นะครับวันที่ที่เจ็ดที่แปดนะครับนะที่บ้านอาจารย์เองนะครับที่เจ็ดที่แปดนะครับที่วัดแก้งนองว่านะครับป้านนองว่าตาบำบลอเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้คือ งานแรกและก็งานต่อไปนะเพื่อสมทบซากสาลาก็จะเป็นภาพป่าสามัคีนะครับในช่วงปีใหม่ก็จะได้รวบรวมทุนระหว่างกระถินและภาพป่านะครับมันเพียงพอต่อสาลาไหมนะครับเหลือขาดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวนั้นจัดสรุปอีกทีเดียวอาจารย์จะไปสมทบ ในส่วนไม่เกี่ยวกับ2ง,งานนี้นะครับแต่ใน2ง,งานนี้ก็จะเอาไปสมทบอยู่นะครับก็คือกระถินเป็นกระถินของหมู่บ้านในส่วนหนึ่งในส่วนของพระป่าที่คืออาจารย์ก็ใช้ส่วนตัวไปประมาณ5 0,000ก็คือเสาเอกไปแล้วนะครับแต่จะไปสมทบอีกเป็นก้อนหนึ่งนะนะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณที่ร่วมทําบุญนะครับโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับเชอเอเอพัทจาก บริษัทของอาจารย์เองนะครับก็สมทบเพื่อเอามาสร้างศาลาทําบุญร่วมกันนี่แหละนะครับก็ขอบคุณแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สมาชิกในห้องแนวทางนะครับที่ถูกหวยรวยเพื่อว่าจะตั้งแต่รัฐบาลมาหวยหุ้นรายวันก็หยอดกระปุกบุญทุกวันนะครับคนละ9 999, ำก9999ากาำลังทัดทา5บาท10บาทก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับส่วนนะคนที่สั่งซื้อก็อาจารย์ก็อยนะเข้าไปดูในในเพจของอาจารย์นะครับเพจบริษัทครีมกันแดดเซรั่มและชื่อเพจเนาะนะครับไปติดตามหรือบางทีบางครั้งอาจจะไปไลค์ในในเพจนี้ก็ได้เด้อพี่น้องนะในชุดโค้งสุดท้ายนะใครใครพอจะจะรู้ว่าง นะครับอาจารย์เคยบอกให้ไปติดตามไว้อยู่อนะรไรก็สามารถเข้าไปในอินบ็อกเพจหรือลิงก์มันจะมีลิงก์ให้อยู่นะหรือถ้าไม่อยากคลิกลิงก์ก็แอดไลน์ตัวนี้เ้อนะอยู่นะโอกนี้สั่งซื้อผิตัพันตัวนี้มาแรงก็คือเป็นพวกหน้าดำนะพวกเป็นกะเป็นฝ้านะคือเซ็ตแก้ฝ้านะครับเป็นโปรพิเศษนะนษนะอยู่ในห้องโอ้ยตามไม่ถึงนะไม่ต้องไปตามอะเล่นแค่สองหน่อย ปกติไม่มาก็ไปอัดประมาณนั้นเล่นทบเนี้ยนะตัวที่เน้นนะครับสองหางนั้นนะสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสอ,สองเช่เนั้นนะจะลืมบนล่างบางคนก็โอ๊ยซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างบางคนซื้อแต่ล่างไม่ซื้อบนถ้าเรารูดเนี่ยมันไม่ต้องบอกนะเพราะว่ามันจะบนล่างจะบานลักวยหลักสิบไม่ว่าบนมาล่าง,จะ,าง,าง,างจะได้บทน,นะครับอะวิธีอประมาณนี้นะ <c oughs> ไปไว้พี่นอ้อง ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลอ่ะเดี๋ยวท้านิดนึงอืน่าจะเห็นในในโลกโซเชียลบางบางบางแข่งแลนะ้วเพราะว่าในกลุ่มกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรต่างๆอาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วในส่วนหวยใบฟ้าอ่ะถ้าววันนิดนึงอาจารย์ให้เลขวิ่งอะไรนะครับของว,วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะใครผู้ติดตามใครเป็น FC, เอฟซีเดี๋ยวก็จะได้ว่าตัวไหนคือบนตัวไหนคือล่างเอา ใค,ใครรู้นะครับอ่ะงวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นไปที่สองและสามใช่ไหมเอ่ยเป็นที่สิบหกตุลานะครับอาจารย์ไล์สดก็จะบอกอยู่นะบนนะครับคือสองนะสองก็คือจะให้แค่สามหางก็คือสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับบางคนก็จะเล่นต่เลขสามตัวอันนี้คือมวดที่แล้วนะครับชุดเต็มนะอาจารย์ก็ให้สองห้าสองหกนะครับเดี๋ยวจะได้เท้าความฟังจากปากผู้คำนวณ ว่า6คือบนนะครับล่างคือศูนย์หคือบนล่างคือศูนย์ฟังลล่งได้ละเห็นไหมอาจารย์เราขึ้นก่อนสังเกตเลขชุดสามตัวก็มีหกทั้งนั้นนะครับก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดนะครับส่วนศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะครับ ทันไหมนะครับเล่นทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจะเป็นหลักละ3หางบน6มี6-3หางล่างศูนย์ก็มีศูนอยู่3หางก็เปลี่ยนไปได้อาจารย์ก็จับมัดกันเพราะว่าหลักหน่วยไม่ว่าหลักหน่วยของบนหรือนะนะหลักหน่วยของล่างมันชนที่ศูนย์แน่หนงฟังเด้อกันหู ถ้าใครรู้ขนาดนี้ใครอยู่ในห้องแนวทางออกกรพลังเลขห้องลายสองห้องมันจะมีชุดรวยที่อาจารย์ให้ก่อนชุดใบฟ้าน่าจะรู้นะครับเป็นตัวไหนอาจารย์ให้หางเดียวชุด3มตัวนะครับนั่นแหละเป๊ะเล่นในตัวนั้นเลยตัวเจาะอาจารย์ก็แยกมาให้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวไล์สด โค้งสุดท้ายด้วยแต่มาให้ชุดรวยนะครับอาจารย์จะใส่ไม่ได้เอาเบฟ้าเลยพี่นอ้องอาจารย์จะเป็นชุดรวยทางเดียวไปเลยนะน่าจะเห็นเนานะอยู่นุงนี้หมดนะพี่นอ้องนัตเตอรีนี่เดี๋ยวให้ดูเป็นบางส่วนแล้วบนล่างล่างบนอยู่นี่หมดเลยอักลาก่าเนเพราะฉะนั้นอาจารย์เล่นมัดเดี๋ยวจะไปบอกความมาัดความชอบ ในโค้งสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นทุกคนหนะนักในคนอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์ก็ไปจัดชุดรวยเด้อน,นะครับตามนั้นเลยพี่หน,น้องตามนั้นเลยนะเล่นทุกตัวเพราะหางเดียวอาจารย์ก็จะวินเหมือนเลขเลขเลขเอ่อเลขหุ้นนั่นแหละใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์นะ่าจะรู้ว่าอาจารย์ให้หางเดียวของหอวยหุ้นที่มันมากันอย่างนั้นนะนะครับเพราะประมาณนั้นเพราะนั้นใครที่ ร่วมทําบุญกับอาจารย์โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเช s เอสพเนี่ยนะครับโดยการคลิกซื้อที่ลายขั้นด้านหน้าก็จะเห็นหมดนะครับนะก็จะเห็นเพราะว่าจะลงให้ในโน้ตเข้าดูในโน้ตนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆก็อ่านนะครับก็เอาไปศึกษานะครับมีข้อมูล การทําบุญนะการตัดกรรมขอขมากรรมการขอโชคขอลาบอะไรต่างๆก็ดูในในสองห้องนี้นะครับเพราะนั้นก็ประมาณนี้นะจะก็ไม่จะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวก็จะนะจบสิ้นสุดการไลฟ์ประมาณนี้นะครับก็ค่อคยว่ากันใหม่ในวันศุกร์นะครับนะวันศุกร์หรือวันจันทร์นะครับใน เพจลองดูนะทุกคนนะให้ติดตามเพียดที่อาจารย์ให้มิกี้คือเพียรบริษัทอาจจะไปไล์ตรงนั้นเด้อนะครับอ่ะอาจจะไปไล์ไปตรงนั้นอ่ะประมาณนี้นะครับคนทุกคนโชคดีเด้อวันนี้ผมจะไปทุระนะครับมาเร็วไปเร็วใครมาไม่ทันก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับไปย้อนดูทีหลังนะครับประมาณนี้นะครับคนทุกคนโชคดีรำ่ำร่ำลยลยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีว,วันนี้ครับ